โรงเรียนวัดทับหมันจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบหก คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์สวรักษ์ บุญจันทร์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายเสกสรร ภัทรานุรักษ์โยธิน บริหารจัดการโรงเรียนอย่างเป็นระบบตามกรอบวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนก้าวหน้าพัฒนาทุกด้าน สู่มาตรฐานของการศึกษาเป็นที่ศรัทธาของประชาชน บนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนานักเรียนให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ตามปรัชญาของโรงเรียนและคำขวัญโรงเรียนที่ว่า การศึกษาเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และสะอาดเรียนดี มีวินัย ร่างกายสมบูรณ์ เพิ่มพูนคุณธรรม นำมารยาท ในสภาพสังคมปัจจุบันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจ วัฒนธรรม โรงเรียนวัดทับหมัน ขับเคลื่อนโครงการพัฒนายุวทูตความดี สู่วิถีพลเมืองโลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้นวัตกรรม เพาะต้นกล้าเด็กดี ศรีทับหมัน ในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข แสดงออกถึงการมีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสา และช่วยเหลือชุมชน ทั้งนี้ยังมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายในกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อมุ่งหวังพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชนให้เป็นแบบอย่างที่ดี สู่วิถีพลเมืองโลก โดยได้จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมโรงเรียนศีลห้า เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีสมาธิต่อการเรียนรู้ การพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่เยาว์วัย รู้จักคุณค่าของตนเองและผู้อื่น มีสัมมาคารวะ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ รู้จักอดออม ดำเนินชีวิตในแบบเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมแบบไทย มีความเมตตากรุณา มีความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักเสียสละ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม การอบรมคุณธรรมโดยการเข้าค่ายคุณธรรม การเข้าวัดฟังธรรม และเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมวันสำคัญร่วมกับชุมชนของตนเอง และได้ปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนเข้าใจถึงหลักธรรมคำสั่งสอน เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ร่วมปฏิบัติตนตามหลักศาสนาได้ถูกต้อง กิจกรรมฐานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดทับหมันจัดทำโครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครูและนักเรียนทุกคน ได้ศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ดังกล่าว และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นกระบวนการฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมร่วมใจน้ำใสกระเสียว โรงเรียนวัดทับหมันได้กำหนดลำห้วยกระเสียวเป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างหลักสูตรท้องถิ่น โดยบูรณาการสอดแทรกกิจกรรมในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยนำนักเรียนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ไปศึกษาที่ลำห้วยกระเสียวเป็นประจำทุกปี เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์แหล่งน้ำ ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง การเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว ซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ปัจจุบันนี้ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ทุกคนควรตระหนักถึงอันตราย ซึ่งปัจจุบันภาครัฐได้ให้ความร่วมมือและประชาชนมีมาตรการที่เข้มแข็งในการต่อสู้เพื่อเอาชนะ นอกจากปัญหายาเสพติด สื่อลามกอนาจาร และเรื่องทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา ยังมีปัญหาหนึ่งที่โรงเรียนต้องให้ความสำคัญ นั่นคือเรื่องความปลอดภัยในการใช้ชีวิตของนักเรียน ความปลอดภัยในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านและโรงเรียนของนักเรียนทุกคน และยังส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง มีความเป็นผู้นำ และการรู้จักทำงานเป็นทีม กิจกรรมต้นกล้ายุวชนคนดีศรีทับหมัน การปลูกฝังให้นักเรียนมีความประพฤติที่ดี มีจิตอาสาเพื่อส่วนรวม รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น และกระทำตนเองให้มีประโยชน์ต่อส่วนรวม เน้นระเบียบวินัยให้มีคุณธรรม จริยธรรม ให้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง เพื่อให้นักเรียนร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน ให้มีความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ จากกิจกรรมดังกล่าว โรงเรียนวัดทับหมันได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพัฒนายุวทูตความดี สู่วิถีแห่งพลเมืองโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายของโรงเรียนวัดทับหมัน แสดงออกถึงการมีส่วนร่วมของนักเรียน ครู ผู้บริหาร และชุมชน ในการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาให้ผู้เรียนมีความประพฤติที่ดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ที่นำไปสู่ยุวทูตความดี สู่วิถีแห่งพลเมืองโลก